ไม่ใช่แค่ตีกลองได้หนักแน่นตรงจังหวะ หากต้องสามารถโชว์ฝีมือโซโล่กลองตอบโต้กับคู่ต่อสู้ได้ด้วย นี่เป็นข้อกำหนดของเวทีค้นหามือกลองรุ่นใหม่ อย่าง Overdrive Drum Fact ที่ไม่เพียงค้นหามือกลองเทคนิคดีที่สุด ยังต้องมีไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จังหวะส่งกลองที่เร้าอารมณ์ รายการนี้ โดยมีเป้าหมายส่วนตัว แดงตัวเอง แรกเวทีประกวด
จริง ผมแค่เอาเพลงที่ผมแต่งมา ความรู้ แล้วก็ มันเป็น แรกต้อง ใน ระยะเวลาเท่านี้เพราะว่าเราต้องส่งที่เพื่อที่เขาจะแข่ง ตอนแรกส่งไปก็ยังไม่ดีครับพอรอบชิงก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบแบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนจับฉลากเล่นกันเป็นคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นทักษะในการเล่นจริงๆ ไม่ใช่คล่องแต่เพลงตัวเอง การแจมเทคนิคการ improvise ต่างๆ นานาจากการ battle ตรงนี้ครับ
ในวงการดนตรีมองว่ากลองคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นคนกำหนดทิศทางทั้งจังหวะและดนตรีในหนึ่งเพลง ซึ่งต้องใช้ทักษะสูงในการจะเล่นออกมาให้ได้ดี แต่กลับเป็นเครื่องดนตรีที่แทบไม่มีพื้นที่ให้แสดงฝีมือ เมื่อมีเวทีประกวดจึงมีนักดนตรีรุ่นใหม่กว่า 300 คน ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก และได้รับการสนับสนุนจากคนในวงการดนตรี รวมถึงรุ่นใหญ่อย่างเอกมันโพพันทอง มือกลองระดับตำนานของเมืองไทย ที่บุกเบิกวงการเพลงมากกว่า 40 ปี
มือกลองเนี่ยอันดับแรกเลยคือต้องสร้างโครงง่ายตีออกมาต้องให้ตัวเองเนี่ย คับห้องที่เราเล่น พอดีห้องที่เราเล่นอย่าดังไปอย่าค่อยไปถ้าค่อยไปก็กล่อยดังไปก็หนวกหูฉะนั้นตีต้องให้พอดีให้พอดีห้องนั้นๆแล้วทุกอย่างก็จะมาเกาะ เครื่องตีอื่นก็จะมาเกาะเราเนี่ยสุดยอดตรงนี้แหละที่อยู่กันได้ยาวๆก็เพราะตรงเนี้ย
งาน Drum Fact ยังมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษสำหรับผู้เข้าแข่งขันอายุเพียง 8 ขวบ ส่งผลงานเข้าร่วมแข่งขันในรุ่นพิเศษ โดยผู้ชนะได้แก่น้องออกัส ณกรคู่เจริญถาวร มือกลองตัวจิ๋วที่เรียกเสียงเชียร์จากผู้ชม ด้วยจังหวะละตินที่ซับซ้อน และการใช้เครื่องสังเคราะห์เสียงอย่าง drum pad รางวัลที่ได้มาจากเวทีนี้ก็ถือเป็นอีกแรงใจให้นักดนตรีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้พัฒนาตัวเองในอนาคต